เสิร์ฟเลยพี่น้อง มีไผมักกินปิ้งปลาคือสลินแหน่เนาะ จักหน่อยนี่ยามเกี่ยวข้าวเนาะ ป้ากวดไปหางม
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับตอนนี้อยู่ถนนสุขสวัสดิ์นะ แถวบางประกอบนะครับมุ่งหน้าไปทางดาวคะนอง ดูบรรยากาศการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะ ถนนสุขสวัสดิ์ เข้าไปทางนู้นนะครับทางดาวคะนองวงเวียนใหญ่ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ไปจนถึงวงเวียนใหญ่นะครับ ก็จากสุขสวัสดิ์ไปดาวคะนองนะครับมไหสวรรค์สำเล สำเลแล้วก็ วงเวียนใหญ่ เช้าวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะ เดือนกันยานี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ปลายเดือนแล้วนะมี สามสิบวันนะครับเดือนนี้ อีกสามเดือนนะครับก็จะสิ้นปี ไวมากนะครับ อัปเดตการก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับถนนถนนสุขสวัสดิ์ เข้าไปดาวคะนองนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับก็มีข่าวว่าทางสามเสนนะครับ ถนนสามเสนนะที่เขาสร้างรถไฟฟ้าสายนี้นะ แต่ก็เป็นใต้ดินนะครับ สายนี้ก็จะไป ลงใต้ดินก็ช่วงดาวคะนองนะครับ หน้าบิ๊กซีดาวคะนองนะเขาก็จะมุดลงใต้ดินไป ไปถึงเตาปูนนะ ก็เป็นแผ่นดินอาจเป็นดินทรุดนะครับเป็นดินทรุดลงไปในงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ถนนสามเสนนะครับ แถวโรงพยาบาลวชิระ ทำใต้ดินกับทำบนดินนะครับผมว่าทำใต้ดินนี้จะยากกว่านะครับ ราคาการรับเหมาก่อสร้างก็คงจะแตกต่างกันเยอะเลยนะ เพราะว่ามันต้องขุดใต้ดินลงไปนะครับ แล้วก็ มันจะไม่เหมือนการทำบนบนดินนะวิ่งลอยฟ้าแบบนี้นะครับ น่าจะทำได้ง่ายกว่ากันนะ อันนี้เป็นแยกบางปะแก้วนะครับ ก็มีทางยกระดับนะครับที่ขึ้นจากตรง เลยไฟแดงไปนะครับขึ้นมาแล้วก็ไปทางสุขสวัสดิ์ แล้วก็ไปทางพระรามสองทางซ้ายนะครับ สามแยกบางปะแก้วนะครับ ถนนสุขสวัสดิ์ ถนนสุขสวัสดิ์ก็ไปสิ้นสุดที่ คลองดาวคะนองนะครับ แล้วก็ต่อด้วยถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินไปถึงวงเวียนใหญ่นะ แถวนี้ก็ขึ้นเสาใส่คานทางวิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับตรงแยก บางปะแก้วตลาดบางปะแก้วนะ ก็จากนู่นนะครับจาก สุขสวัสดิ์ แถววัดครุนะวัดครุนอกครุใน แถวนู้นนะ เข้าไปนะครับ ไปถึงดาวคะนองนะครับก็จะ มุดลงใต้ดินนะครับ ก็มีรถไฟ ที่ลงใต้ดินด้วยแล้วก็บนดินด้วยก็มีสายสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม อาร์ ที เพชรเกษมนะครับลงใต้ดินไป แล้วก็มีสายสีส้มนะครับ สายสีส้มที่อยู่ถนนรามคำแหงนะ ก็มีบนดินแล้วก็มีใต้ดินนะ ส่วนสายสีส้มที่ออกจาก บางขุนนนท์ไปนี่น่าจะเป็นใต้ดินนะครับ ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปถึงนู่นเหมือนกัน ไป ลาดดำเนินไปหลานหลวง เพชรบุรีนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสสวยงามนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นตลาดอินดี้นะ ก็ออกมาขับแก๊ปนะครับ ขับมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะจันทร์อังคารพุธ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ขับศุกร์เสาร์นะครับ อาจจะดูว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้อาจจะหยุดนะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามคลองดาวคะนองนะครับนี่ ลงสะพานไปก็จะเป็นแยกดาวคะนองก็เข้า เข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ตอนนี้ดาวคะนองก็ เปลี่ยนไปนะครับกำลังจะกลับมา เฟื่องฟูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีรถไฟฟ้า ผ่านแล้วนะครับตลาดดาวคะนอง อีกหน่อยก็จะมีคอนโดมิเนียมนะครับขึ้น มานะครับ รอบๆนะครับทางรถไฟฟ้า อันนี้เขาใช้เป็นปูนหล่อนะครับ ข้ามคลองไปเลย คนงานที่ ทำงานก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับส่วนมากนี่จะเห็นเป็น พม่านะครับ เพราะว่าเขาจะทาแป้งนะครับทาแป้งที่แก้มนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็กำลังใส่คานทางวิ่งนะ แยกดาวคะนองนะครับตะกี้ ก็ถือว่าทำได้เร็วเหมือนกันนะ ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เที่ยวเส้นนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันรถติดเรา จะไปใช้เส้นทางอื่นนะ เข้าในเมืองนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีนะครับนี่ สถานีดาวคะนองนะ เป็นสถานีลอยฟ้านะครับสถานีดาวคะนอง ทีแรกเข้าใจว่าจะเป็นสถานีใต้ดินนะครับไม่ใช่นะ ก็จะเจอสภาพรถติดแบบนี้ไปอีกก็ประมาณปีสองปีนะครับ ปีหน้านะปีหน้านี่ก็ยังต้อง อ่า รถยังจะต้องติดอยู่นะ ตลาดดาวคะนองนะครับ เข้าไปทางด้านซ้ายจะเป็นศูนย์การค้าดาวคะนองนะ แต่ก็ไม่มี ไม่มีอะไรมากนะครับศูนย์การค้าก็เป็น ส่วนมากก็จะเป็นห้องเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นร้านขายกับข้าวขายเป็นตลาดสดนะ แล้วจะมีโรงหนังด้วยนะครับด้านในเนี่ย โรงหนังดาวคะนองเนี่ยเราจะเห็นอยู่นะ แต่ไม่ได้ฉายหนังแล้วล่ะ นี่นะครับอพอออกจากสถานี ดาวคะนองนะครับเขาก็จะรถไฟฟ้าก็จะวิ่งลง วิ่งลงใต้ดินไป ลอดลอดใต้แยกมหาสวรรค์ไปไปทาง สำเลนะครับ โรงพยาบาลทหารเรือสำเล เข้าวงเวียนใหญ่ไป แยกบ้านแขก สะพานพุทธนะครับแล้วก็ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไป ไปที่พาหุรัตน์ สามยอดนะครับ โรงเรียนปิดเทอมนะครับแต่ว่ารถก็ยังติดเหมือนเดิม ด้านซ้ายนะครับบิ๊กซี บิ๊กซีดาวคะนองนะ ก็บอกห้างบิ๊กซีตอนนี้ก็เงียบเหมือนกันนะ นี่นะครับทางลงใต้ดินนะ ห้างไหนก็เงียบเหมือนกันนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วง ไม่ใช่ช่วงเทศกาลท่องเที่ยวเท่าไหร่เป็น low season แถวนี้ก็มีร้านคาราโอเกะเยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยแถวดาวคะนองเนี่ย กลางคืนนี่คึกคักนะ มีร้านอาบอบนวดร้านคาราโอเกะนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามีไม่เยอะ กลางวันเราจะดูไม่ออกนะ แต่พอมาช่วงกลางคืนนี่เราจะเห็นนะก็จะเปิดไฟ อยู่หน้าหน้าร้านเลยนะ แล้วก็แถวพระรามสามนี่ก็ยังมีอยู่นะ อาบอบนวดนะครับ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ทางก็เบี่ยงไปเบี่ยงมานะ อ่าเพราะว่ามันมี การก่อสร้างอยู่ ลอด ใต้นี้ไปก็จะไปโผล่ขึ้นตรงนู้นนะครับ อุโมงค์ลอดแยกมหาสวรรค์นะ ไปขึ้นตรงหน้าโรงพยาบาลทหารเรือ ไปสำเหร่นู่นนะ อันนี้เป็นแยกมหาสวรรค์นะครับเลี้ยวซ้ายไปทางเดอะมอลล์ท่าพระนะ เลี้ยวขวานี่ไปบุคโลสะพานกรุงเทพ พระรามสามนะ ตรงไปก็วงเวียนใหญ่นะครับ เลี้ยวขวาไปทางบุคโลนะครับ คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ